สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน 2 สำนักถังเลิศภพจบแดน EP 122 จ้า
จ้า
มา
ไปกันต่อ
กำลังเข้มข้นดุเดือดเหลือเกิน
อ๋อ
จำกันได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
กำลังจะไปที่อีหอคอยอะไรนั่นปะที่ หวี่เฮากำลังจะไปสักอย่างทุกคนเหมือนกำลังดำเนินการตามแผนการอะไรกันสักอย่างอยู่
ไป
เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
ใช่ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ ให้เราด้วยนะคะ ฝาก Membership ด้วยนะได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า และยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ไปงาขอบคุณ WeTV ครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนที่ 122
หวีเฮาเจ้ารู้สึกยังไงบ้าง หากมีความผิดปกติใดๆให้บอกข้าทันทีนะ ใช่ว่าเราจะต้องไปต่อให้ได้
อ๋อที่จะไปสูงสูง
เขาไม่เป็นไร ไปต่อเถอะ
เขาเป็นอะไรทำไมน้ำเสียงเย็นชานะ ความหนาวเหน็บสุดขั้วส่งผลต่ออารมณ์เขาหรือเปล่า 3,000 เมตร 4,000 เมตร อาวุธการบินของข้าจะรับไม่ไหวแล้ว
ฉะนั้นข้า
นั่งดีๆนะ
นี่คือ ท่านพ่อเหรอ ไม่ เขาไม่ใช่
ใช่
โอ้ย
ใช่ค่ะลูก
ปลดล็อกเถอะลูก
มีอาวุธเยอะมาก
ใช้น้ำแข็งทมิฬคุมอุณหภูมิร่างกาย อาวุธตรวจจับความร้อนของสุริยะตรวจจับข้าไม่ได้
หวีเฮา ตอนนี้สูง 5,500 เมตรแล้วนะจะสูงกว่านี้อีกเหรอ
ออกไปไหนล่ะ
ขีดจำกัดของข้าน่าจะได้ถึง 6,000 เมตร
พอแล้ว
หวีเฮาต้องระวังให้มาก ความปลอดภัยสำคัญที่สุด ถ้าหากทำไม่ได้ ก็ห้ามบุกเข้าไป ข้าจะส่งเจ้าไปแล้วนะเตรียมตัว
โยน
เยอะ
ปุ้ม
เด็กคนนี้ มีความสามารถที่คนทั่วไปยากจะสู้ได้
ปัญหาที่ข้ากังวลก็คือ ภายใต้ท้องฟ้ายามราตรี ที่ดูเล็กน้อยและไม่คู่ควรที่จะกล่าวถึง
อืม
โอกาสที่จะได้เป็นเทพมาอีกแล้ว
มันดูเป็นแดนเทพนะ อะไรอ่ะ
อืม
มหาจักรพรรดิอีกแล้วเขาตัดโอกาสการเป็นเทพของอุ๋ยเฮาสองครั้งแล้วนะ ข้าจะใช้วิธีของข้าทำลายพัฒนาการมันเอง
อ๋อสร้อยที่ได้มาจากมหา
เวลาที่จะตอบแทนมหาจักรพรรดิแล้ว
จักรพรรดิ
ครั้งที่สองเขาทำแบบนี้ครั้งที่สองแล้ว มันเพราะอะไร สิ่งที่ข้าตามหามา800,000 ปีแต่ไม่อาจได้มา กลับเกิดขึ้นกับเขาและเพลี่ยงหาเขาถึงสองครั้งเพียงแค่ในเวลาเพียงสั้น
อิจฉาริษยา
ทำไมแดนเทพถึงต้องเรียก
ทำไมกัน ทำไมถึงอยุติธรรมเช่นนี้ก็เพราะข้าเป็นสัตว์วิญญาณแต่เขาเป็นมนุษย์งั้นเหรอ
ช่วงเวลาอันตรายที่สุดมีสองช่วงหนึ่งคือช่วงเวลาที่ปล่อยพลังจิตตรวจจับ และสองคือช่วงเวลาถอยตัว ข้าต้องมีสติและระมัดระวังถึงร้อยสู
อาวุธเยอะเกิน
กองทัพเสียงโตโจมตีหลอกเพื่ออำพรางการโจมตีของข้า เริ่มโจมตีหลอกแล้วข้าจะช้าไม่ได้ได้แพ้วิญญาณยุทธ
ทำลายมัน
เยอะมาก
ลายที่ต้นตอหลัก
ปราการพลังจิต ปราการพลังจิตขนาดมหึมาปกคลุมยอดเขาปิงโต้ไว้ทั้งหมด อาวุธตรวจจับคลื่นพลังวิญญาณและคลื่นพลังจิต แย่แล้ว มันจับตำแหน่งข้าได้
เอ้ยมันรู้
ทักษะกระดูกวิญญาณหมาป่าสามชีวิตเคลื่อนที่พริบตา
วงกว้างมาก
เกือบไปแล้ว ถ้าถูกจับตำแหน่งได้สิ่งที่ตามมาคือถูกโจมตีถึงตาย
ก็เข้าใกล้ไม่ได้เลยอ่ะ
ต้องถอนตัว ข้าก็จะต้องฉีกเนื้อพวกมันให้ได้ก่อน อาวุธตรวจจับเหนือน่านฟ้าต้องสร้างการเชื่อมต่อสัญญาณกับพื้นดินเพื่อทำงานหากเจ้าหลบเลี่ยงอาวุธตรวจจับได้
ความสูงความเร็ว
และปล่อยสัญญาณรบกวนระยะใกล้จะสกัดกั้นการสื่อสารได้และทำให้อาวุธ
กำลังระบุตำแหน่ง
อืม
นี้ตาบอด
มองไม่เห็น
อืม
พังแหละ
อืม
จักรวรรดิสุริยัน ข้าจะทำให้เจ้าสัมผัสกับการตาบอด
อะไรนะ อาวุธตรวจจับเหนือน่านฟ้าใช้ไม่ได้เหรอ
ขอรับท่านควายคลั่ง ตอนนี้มีอาวุธตรวจจับเหนือน่านฟ้า6ตัวที่ใช้การไม่ได้ ตัวเลขยังคงเพิ่มขึ้น มันอาจจะขัดข้อง แต่ว่าวิทยาการของอาวุธตรวจจับนี้ยังไม่สมบูรณ์
ไม่ ศัตรูบุก กลุ่มวิศวกรวิญญาณปีศาจลงมือ
ท่านผู้ยิ่งใหญ่มีคำสั่งลงมาแล้วไม่ว่ายังไงก็ต้องจับผู้บุกรุกให้หมด
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ท่านผู้ยิ่งใหญ่ไหน
มีคนเดียว
ดูดไป ให้ไวลูก
อย่าแล้ว
มันมาแล้ว ไหวตัวทัน
โอ้ย คือแบบว่า กระหน่ำยิงมาก
เ
เทคโนโลยี
แล้วหนียังไง
รอดได้ไงก่อน มีคนเดียวอีกต่างหาก
ไม่ทำแค่ตั้งรับนะ
จะไม่ตั้งรับอย่างเดียว
Go
สกัดน้ำแข็งไร้พ่าย
รู้แล้วไงสู้กลับแม่งเลย ระเบิดบุม
อี้เหิงกลยุทธ์ควายคลั่ง
มาแล้ว
วิญญาณปีศาจ
เจ้าหนีไม่พ้นหรอก
ระหว่างเจ้ากับข้ามีความแค้นเก่าที่ยังไม่ได้สะสางอยู่
โอ้ เริ่มเลย พังให้หมด ปล่อยได้แม่นมาก
ก็แค่โจรกระจอกกล้าดียังไงถึงมาอาละวาดที่นี่
มีสีทองแค่ตรงนั้นสถาน
สุดยอด
ดูสิจะหนีไปไหน ตาข่ายเพลิงสวรรค์
โอ้โห
โอ้โห
สภาพ
มีอยู่คนเดียวลูก
ระเบิดสถานวิญญาณ
ดีมาก
เยอะ เยอะ เอา
โอ้ย
ทะลวงฟ้า
สู้ได้อยู่นะ อุ๊ยได้หมื่น
มึนมึน
สมที่เป็นวิศวกรระดับ9ขณะนี้ยังทำร้ายเขาไม่ได้
ไอ้สารเลว
โอ้ยโอ้ย
ว้าย
ว้าย
เพื่อโมโหเขาสำเร็จ
โอ้ทำอะไรไว้เต็มเลย
ตาข่ายเพลิงสวรรค์356ผืนโจมตีทั้งหมด
กั้น
ตาข่ายคลุมฟ้าครอบดิน
โอ้โห
โอ้โห
ผ้ามึง
ขังแล้ว
เจ้าหนู
จะออกได้ไง
ตายเสียเถอะ
เจ้ายังไม่ได้ของขวัญเลย
ลวนเลย
ได้ยังไง
เอ
เออพังหมดเลยเปิดบูม
อ
ไอ้สารเลว
แล้วเจอกันนะ
วาบ
โลเสวียนอู
ตามเจ้าแล้วนั่นไหน
ในที่พริบตาการสุวรรณไร้พ่าย
เออ
อะไรเนี่ย
หาทีมมา
ทำข้าเสียตะข่ายเพลิงสวรรค์ไปตั้งหลายผืน
มาช่วย
เอ้าเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างเงียบหายไปหมด
ล้อมตัวเอง
โดน
ตาข่ายเพลิงสวรรค์ของข้าที่แท้ไม่ใช่โจรกระจอกแค่คนเดียวอย่าคิดหนีนะ
โห
ว้าย
อุ้งมือสังหาร
โอ้
ระวังนะลูก
มาแล้ว
มังกรแห่งแสง
เออ
เออเอา
จำได้ยัง
ยัง
โหแต่พลังนางแบบจึ้งขึ้นมาก
เลิศ
ไม่นึกว่าจะมีวงแหวนวิญญาณแสนปีด้วย
อืม
ตูม
ตูมแตกค่ะ
อ๋อมาต้านวิศวกรระดับ9ได้
แล้วยังไงล่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแล้ว
อีตาข่ายอีกแล้ว
ทักษะที่6เทพมังกรระบำสวรรค์พิฆาต
โอ้พลังสวยมาก
ได้ไหม
ออกมาเร็ว แตกแล้ว
ขอปีกมังกรมีส่วนโค้งจัดเหมือนปีกผีเสื้อ
ปีกมังกรกิโยติน
จะคล้ายกัน
โอ้ยเป็นปีกมังกรแล้วไม่ใช่ผีเสื้อแล้ว
แต่นี่ไม่ใช่ผีเสื้อเทพแห่งแสงของตงเอ๋อ
ปีกมังกรกิโยติน
หวังอี้เหิงติดกับแล้ว
แต่พวกเจ้าน่ะเหรอเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยได้ไหม อืมระวังนะ
เรือจู่โจมของกลุ่มวิศวกรปีศาจใกล้จะมาถึงแล้วเราต้องรีบจัดการเขา
อืม
กายแท้วิญญาณยุทธเสนโอสันครั้ง
โอ้
ทักษะที่6ระบำทูตสวรรค์
ร่วมด้วยช่วยกันมาก
ชิวๆข้าอยู่นี่
คือทุกคนแบบว่าร่วมด้วยช่วยกันสุด
พร้อมกันแล้ว ทักษะที่5ดาบศักดิ์สิทธิ์
โอ้
ทักษะที่5ดาบเพลิงผลาญสีชาติ
อืม
ๆ
อืม
ผนึกกัน
เออรวมพลังกัน
ได้หน่อยเหอะ
เฮ้ย
เออ
อุ้ย
อืม ได้ไหมอ่ะ
สู้มัน
เสียนอูสับเปลี่ยน มีสีทองเข้มกรุสถาน
ว้าย
สวรรค์กัน
โอ้โห ทุกคนเหมือนงัดทุกอย่างออกมา
จริง ได้ไหม
โอ้สวยเชียว
สวยมาก
กายสุวรรณไร้พ่าย
อืม
โลเสวียนอู
ได้ไหมลูก
ทักษะที่หก เขตแดนเสวียนอู
ลงมือพร้อมกัน
โอ้โห
อืม
ชื่อ
กายแท้วิญญาณยุทธ
แพ้ไปเหอะ
จริง
อืม ลูกกูทำขนาดนี้แล้วอะ
ขนาดนี้แหละเออ
จริงคือแบบทุกอย่าง
กายแท้ลูกกูแต่ละคนไม่ธรรมดานะเว้ย
ควรจบได้แล้ว
เออจริง
หมายถึงพวกกูอะต้องได้แล้ว
โห
กายแท้ควายคลั่ง
ควายคลั่ง
ไกลควาย
ท่าเฮียมากแพ้เหอะ
อุทง
ไก่แท้ควายข้าง ควายข้าง
ทักษะที่7
โหเปลี่ยนชุดสะพรึงมาก
อุ๊ย อุ๊ย
เทพสมุทร
เทพสมุทรหรือ
ตาเทพสมุทร
ตีสุ
แท้วิญญาณยุทธ
โอ้โห
ท่าสวยมาก
อืม
โอ้โห
กายแท้ทุกคนแบบสะใจมาก อืม
แสงแห่งเทพมังกร
ได้ยัง บายควายข้าง
จริง
งูสีชาติ อรชรพันเกี่ยว
เออกัด
โห
ควายข้าง
ตอนนี้เลย
จัดการ
ใจเขาก็มาไม่ได้
แกต้องยอมแล้วล่ะ เพราะทีมเราทำถึงขนาดนี้แล้ว
ได้ไหม
เฮ้ยเหิน ไปตายซะ เราป้องกันตะข่ายสวรรค์สีเลือดไป
อ๋อ โอ้
ได้ดิวะโอ๊ย
ผีเสื้อเทพมังกรดินแดง
สู้ สู้กันแบบตุ้มแตก
กับมังกรทอง
กายแท้เทพมังกรแห่งแสง
จบ
ทุกคน แต่ยังไม่เห็นจุดจบ
สู้
ยังไม่เห็นจุดจบเลย
แต่สู้กันกระหน่ำ
สู้กันกระหน่ำ
สู้
คือ
แบบ
ตั้งแต่เปิด
เราต้องชนะแล้วเพราะว่ามึงกายแท้ของทุกคน
ทุกคนงัดไก่แท้ออกมาแล้ว
แล้วเหนื่อยแล้วอันนี้คือสุดแล้วเพราะฉะนั้นก็
จริง
เนาะ
ให้ลูกกูเดินสะดวก
ค่อนข้างจะงัดกันมาทุกกลเม็ดแหละทุกท่าเลยแบบกระบวนท่าอะไรพลังอะไรก็คือขนมาหมดแล้ว
จริง
เราร่วมมือกันได้อย่างดีภูมิใจในตัวเด็ก
เนาะแผนการเราแบบแยบยลมากค่อนข้างที่จะแยบยลทำให้มันตายใจว่าแบบบุกมาคนเดียวแต่สุดท้ายก็คือเป็น
อืม จริง มีทีมน
ๆดีมท
ที
ะ
ีม
ม
เออแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรคือก็ทำลายไปได้หลายอย่างอยู่หมายถึงว่าพวกอุปกรณ์นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเอออาวุธต่างๆอะไรเงี้ยเนาะ
เนาะ อาวุธของมัน
ดาวโคจรอะไรของมันนี่
เออ เต็ม
เออ
ดาวเทียมต่างๆปาราปุ๋ยหมด
เลย มันเหมือนแบบเป็นแบบคอยดูคอย
ส่ง
สอด
ส่องอะไรอย่างเงี้
สัญญาณ
ส่อง
ยเออ
ส่งสัญญาณไม่ถึงแล้วจ้าบายจ้าบาย่เวอร์จ้า
ใช
จริง
จริงทุกคนก็คือตอนนี้ก็คือเห็นเขาสู้กัน
สนุกมากอะ
ประมาณนั้นเลยแบบ
สนุก
คือแบบ
ระเบิด
บูดุเดือดมาก
แท บหยุดหายใจ
จริง
จริง
เชียร์เอาใหญ่เอาโตกันมากเปลี่ยนท่ากันแบบ
จริงกายแท้ควายข้าง
การใครใครคะ
มึงกูอายมากชื่อเสร่อมาก
ชื่อแบบ อายมากชื่ออายมาก
ชื่อแบบจะใช้ที่เขินอยู่
แบบไม่ใช่แบบกายแท้กาสอนพิโรธมันดูเท่ไงนึกออกไหม
เขาใช้คำตรงๆ
คงตรงควายข้าง
แปลมันง่ายๆเลยเป็นควายคลั่ง
เออ
มันแบบ
ก็แบบเขามีเขาไงตัวเขามีเขาใช่ไหมก็เลย
เออ
บายบายพี่ควาย bye bye
เป็นน้องเนี่ยแหละ เออแต่ว่า
จริงควรจะ
พี่น่าจะ
ต้องตุ๋ย
ปุ๋ยและ
เพราะว่า
ปุ๋ยปุ๋ยตุ๋ย
เราแบบ ตอนนี้คือ
คือเรางัดทุกอย่างเอาตรง
ระดมพลังสู้เขาสุดฤทธิ์แล้ว
เรางัดขนาดเนี้ยถ้าแพ้ก็พุ่มกับ
เราเป็นพระเอกนะเว้ย
ยังให้เป็นพระเอกอยู่ไหม
เออ
เออ
ขนาดเลย
ให้เดินสะดวกบ้างอะไรบ้าง
จริงเพราะว่าหนทางมันอีกยาวไกล
จริง จำก็ยังจำไม่ได้โอ๊ย มึงยังจะให้ลูกกูแพ้อีกมั้ง
จริง
เออคือตอนเนี้ย
มันเกิน
มีหลายสิ่งที่จะต้องทำมากตัวเอวีเฮาเอง
จริง นี่เนี่ยหรอพ่อของเรายังไม่อยากจะยอมรับอีก
เออ
เมียก็จำไม่ได้แล้วก็โอ๊ย
หนักหนาเหลือเกิน
ถ้าแพ้อีกก็โมโหเขาจะป้า
เออ
หนักหนาเหลือเกิน
ให้มันง่ายบ้างสักเรื่อง
จริง
จริง
ให้เขาแบบ ER ER แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็นั่นแหละยังคงสู้กันต่อไปจุดจบจะอยู่ที่
เนาะ
EP หน้าหรือเปล่ายังไม่รู้เหมือนกันควาย
ใช่
ไม่กล้าจะพูด
ข้าง ยังไงเพราะว่าเดาไม่ได้
เดาไม่ได้จริงๆรอกันรอเจอกันใหม่
เออนะ
EP หน้านะจ๊ะ
ใช่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย